โอ้โห เกือบมาแค่นั้นเอาไม่อยู่นะพี่
ดูเชื่อนี่มันมุดเข้าไปเห็นไหมนะ
ไม่เชื่อ
ดึงมาได้ วิ่งมาได้ วิ่งกระจากมันก็ดิ้นกันจริงมึงอะ
รัดนิ้วดึงปั๊บเข้า
มันเป็นแผลโดน
ติดแล้วติดแล้วไปไม่ไหวแล้ว
เกงถีบ
ติดแล้ว
เฮ้ยนี่บ่เอากัน
ใครว่ามันติด ไปแบบเรื่อยเฉย
อนาคุณแล้ว
ไม่คิดหวังคิดว่า
กูอึกอักอึกอักอึกอักไปเลยอะ
เดี๋ยวถ่ายรูปพี่บางที่อยู่ใกล้ๆมันเนี่ย
อัดวิดีโออยู่
หัวมันแวงมาแล้วก่อนล่ะ
หัวมันแว้งมาก่อนล่ะ
จับมันดิ
เอาดิพี่นุ้ย
ถ่ายให้สักภาพดินี่เนี่ยจะจับหางจะ
อัดวิดีโออยู่
เนี่ยจะจับหางมันเนี่ย เนี่ยจะเล่นจับหางมันอยู่
เออเอาแทน